มาดูอีกงานนะครับ คันนี้ก็เป็น Mitsubishi Mirage นะครับ ที่ชนด้านหน้ามานะครับ แล้วก็ช่างถอดแล้วก็ซ่อม 2 จุดนี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำสี กันชนหน้า เคาะทำสีมุมบังโคลนหน้าซ้าย อันนี้บังโคลนหน้าขวานะครับ แล้วก็บังโคลนหน้าซ้าย เดี๋ยวพามาดูงานกันนะครับ ตรงนี้ตอนแรกที่เห็นนะครับ ก็จะมีรอยโป๊รอยบุบนะครับ ช่างก็ทำการ เคาะโป๊ทำสี ตอนนี้ก็จะเข้าสู่กระบวนการในการขัดสี นะครับ ต่อไปอันนี้พามาดูงานกัน สวยแล้วนะครับ ตรงนี้ตัวกันชนนะครับ ตรงนี้ที่ยุบเข้าไป นะครับ จะมีมุม จุดนี้นะครับ แล้วก็มุมจุดนี้ครับ ตอนนี้ก็เงาสวยแล้วนะครับ แต่ว่าขั้นตอนต่อไปต้องขัดสีอีก พอขัดสีเสร็จก็ล้างอัดฉีดเตรียมส่งนะครับ ประมาณนี้ครับกับรถ Mitsubishi Mirage สีขาวมุกครับ